เดี๋ยววันนี้จะมาทำพื้น loft กัน โดยยี่ห้อที่โบใช้ก็คือ The Loft เบอร์ สามสิบเอ็ด ซึ่งอันนี้จะเป็นถุงเก่าจากการทำห้องน้ำนะคะ ก่อนที่โบจะเริ่มทำได้เนี่ย โบก็ต้องมาคลุกปูนในถุงให้มันเข้ากันซะก่อน หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆจะเอาปูนเนี่ยเทใส่เกลียงเทใส่ภาชนะหรืออะไรก็ได้นะ แต่ส่วนโตอ่ะโบจะเทใส่พื้นไว้แบบนี้เลย แล้วก็จะค่อยๆทำการปาดนะคะ แบบไม่มีทิศไม่มีทางสักเท่าไหร่ แต่โบต้องขอบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าจุดนี้เป็นจุดที่โบจะมีการเดินแล้วก็ยืนบ่อยๆค่ะ ดังนั้นโบอาจจะไม่ได้ทำให้มี texture มากนัก ส่วนใครที่อยากใส่ glitter โบแนะนำให้เทลงบนฝาหรือบนมือแบบนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วทำการเป่าเพื่อให้มันฟุ้งกระจายไปทั่วๆ ถ้าเราใช้มือโปรยเนี่ย มันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ คืออันเนี้ยมันหกจากมือไปทั้งแผงเลยนะทุกคน ก็เลยกลายเป็นปื้ดๆไปเลย ตอนนี้ปูน loft ที่ใช้ก็หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูเนื้องานกันว่าเป็นยังไง ส่วนตัวโบมองว่า finish นี้ก็โอเคแล้วนะ ใช้งานได้ ใครอยากลองทำบ้างก็กดเลยอยู่ในตะกร้าแล้ว